เอาละครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับ วันนี้มาพบกับผมแบ็คของคนเดิมเพิ่มเติมคืออยู่เกม อยู่กับ หน้าแรกของโทรศัพท์ผมนะครับ เอาครับวันนี้ผมก็มาชี้แจงเรื่องกิจกรรมฉลอง10 ซับ subscriber นะครับผม สำหรับกิจกรรมนี้ครับ ผมก็จะ ทำการ รับทำ skin Minecraft ฟรีนะครับผมฟรีครับ เรียงสีครับ เดี๋ยวผมเอาตัวอย่างให้ดูนะครับ อันนี้ไม่ใช่นะครับ อันนี้ผมเพิ่งวาดเล่นครับ แบบ skin เรียงสีแบบ นี้นะครับ นี่ครับผม แล้วครับ กฎก็มีอยู่ว่า กระทืบไลค์คลิปนี้นะครับผมไม่ใช่ว่าฝ่าเท้ากระทืบโทรศัพท์นะครับ ให้กดไลค์เยอะๆนะครับจะถึง 2,000 ครับผม โอเคครับ ส่วนวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ ใครอยาก ได้ skin แบบนี้ add ไลน์มาได้ครับ เดี๋ยวผมจะทิ้ง ID ไลน์ไว้ใต้ล่างคลิปนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า bye กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยล่ะ ครับผม bye.